สวัสดีครับ ผมนายภูมิพัฒน์ คำดี รหัส หกห้าศูนย์สามศูนย์หกหนึ่งหกสองหนึ่งศูนย์ห้าสาม เรียน ซีเวท เซกสอง วันนี้ผมจะมานำเสนอ กฎระเบียบที่ควรรู้เพื่อความปลอดภัยในไซต์งานก่อสร้างครับ ความปลอดภัยในไซต์งานก่อสร้างเป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้าม เนื่องจากเป็นสถานที่ที่มีความเสี่ยงสูงต่ออุบัติเหตุและอันตรายต่างๆ ทั้งจากเครื่องจักร วัสดุก่อสร้าง และการทำงานในที่สูง การปฏิบัติตามกฎระเบียบและมาตรฐานความปลอดภัย จะช่วยลดความเสี่ยง และสร้างสภาพแวดล้อม การทำงานที่ปลอดภัยสำหรับทุกคนที่เกี่ยวข้อง ไซต์งานก่อสร้างคืออะไร ไซต์งานก่อสร้างหรือ Construction Site คือสถานที่ดำเนินการก่อสร้างอาคาร โครงสร้างระบบสาธารณูปโภค หรือส่วนประกอบสิ่งต่างๆ ตามปกติไซต์งานก่อสร้างจะเริ่มจากการเป็นที่โล่งแจ้ง มีเครื่องจักรและอุปกรณ์ก่อสร้าง รวมถึงวัสดุก่อสร้างกับแรงงานจำนวนมาก จึงทำให้ต้องล้อมรั้วหรือทำสัญลักษณ์ เพื่อป้องกันไม่ให้บุคคลภายนอกเข้าไปโดยไม่ได้รับอนุญาต กฎระเบียบไซต์งานก่อสร้างเพื่อความปลอดภัย พระราชบัญญัติความปลอดภัยในการทำงาน พ.ศ. สองห้าห้าสี่ ตามพระราชบัญญัติกำหนดให้มีการคุ้มครองความปลอดภัยในการทำงานทุกประเภท รวมถึงไซต์งานก่อสร้าง โดยกำหนดให้นายจ้างมีหน้าที่จัดมาตรการความปลอดภัย ที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมการทำงาน และให้ลูกจ้างมีหน้าที่ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด บทสำคัญที่เกี่ยวกับไซต์งานก่อสร้าง มาตรา สิบ กำหนดให้นายจ้างต้องมีระบบบริหารจัดการความปลอดภัย หรือ Safety Management System เพื่อควบคุมและตรวจสอบให้มั่นใจว่าการดำเนินงานเป็นไปตามระเบียบไซต์งานก่อสร้าง กับแนวทางความปลอดภัย มาตรการมาตรา สิบเอ็ด กำหนดให้นายจ้างต้องจัดแผนความปลอดภัยในการทำงานหรือ Safety Plan เพื่อกำหนดมาตรการความปลอดภัยสำหรับแต่ละประเภทงาน มาตรา สิบสอง กำหนดให้นายจ้างต้องจัดให้มีการฝึกอบรมความปลอดภัยในการทำงานแก่ลูกจ้าง กฎกระทรวงกำหนดมาตรฐานในการบริหารและการจัดการด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมการทำงานที่เกี่ยวกับไซต์งานก่อสร้าง พศสองห้าหกสี่ กระทรวงกำหนดรายละเอียดของมาตรการความปลอดภัยสำหรับไซต์งานก่อสร้าง โดยครอบคลุมถึงประเด็นต่างๆต่อไปนี้ หนึ่ง การจัดระเบียบพื้นที่และสภาพแวดล้อมการทำงาน การจัดระเบียบพื้นที่กับสภาพแวดล้อมไซต์งานก่อสร้างอย่างเหมาะสม สามารถช่วยป้องกันอุบัติเหตุจากการตกที่สูง หรือการตกหล่นของวัสดุก่อสร้าง หลักปฏิบัติไซต์งานก่อสร้างจัดระเบียบพื้นที่กับสภาพแวดล้อม หนึ่ง กำหนดเขตพื้นที่ก่อสร้างอย่างชัดเจน ทำรั้วกั้นบุคคลไม่ที่ไม่เกี่ยวข้อง สอง จัดเตรียมทางเดินกับทางออกให้เพียงพอและปลอดภัย สาม จัดเก็บวัสดุก่อสร้างให้เรียบร้อยไม่ให้กีดขวางทางเดิน สี่ ติดตั้งป้ายเตือนกับสัญญาณไฟให้ชัดเจน ห้า แสงสว่างช่วงกลางคืนต้องเพียงพอ สอง การใช้เครื่องจักรและอุปกรณ์อย่างปลอดภัย การใช้เครื่องจักรกับอุปกรณ์อย่างปลอดภัย สามารถช่วยป้องกันอุบัติเหตุจากการถูกเครื่องจักรหรืออุปกรณ์ทับ รวมถึงอุบัติเหตุที่วัตถุกระเด็นออกจากเครื่องจักรได้ หลักปฏิบัติไซต์งานก่อสร้าง การใช้เครื่องจักรกับอุปกรณ์ ตรวจสอบสภาพเครื่องจักรและอุปกรณ์ให้อยู่ในสภาพดีก่อนใช้งาน ใช้งานเครื่องจักรและอุปกรณ์ตามคู่มือใช้อย่างเคร่งครัด ไม่ควรใช้ผิดประเภทงาน บำรุงรักษาเครื่องจักรและอุปกรณ์อยู่เสมอ ดูแลอย่าให้เสื่อมหรือพังก่อนอายุใช้งาน สาม การจัดการวัสดุก่อสร้างอย่างปลอดภัย การจัดการวัสดุก่อสร้างให้ปลอดภัย สามารถช่วยป้องกันอุบัติเหตุจากการทำงานได้ ไม่ว่าจากการยกขนส่งวัสดุ หรือการโดนวัสดุก่อสร้างทับจากการตกหล่น หลักปฏิบัติในไซต์งานก่อสร้าง การจัดการวัสดุ ขนย้ายวัสดุก่อสร้างอย่างระมัดระวัง วางวัสดุก่อสร้างในบริเวณที่มั่นคงแข็งแรง หลีกเลี่ยงบริเวณเสี่ยงที่อาจทำให้วัสดุก่อสร้างตกหล่นลงมา การปฏิบัติงาน สี่ การปฏิบัติงานอย่างปลอดภัย เป็นการลดอุบัติเหตุที่ไซต์งานก่อสร้าง ด้วยการปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัด สามารถช่วยป้องกันอุบัติเหตุจากการถูกไฟฟ้าดูด หรือการโดนสารกัดกร่อน และอื่น ๆ ที่เสี่ยงต่อชีวิต หลักปฏิบัติงานไซต์งานก่อสร้าง ปฏิบัติตามกฎระเบียบและข้อบังคับด้านความปลอดภัยอย่างเคร่งครัด สวมใส่อุปกรณ์ป้องกันอันตราย หรือ พี พี อี ตลอดเวลาที่อยู่ในไซต์งานก่อสร้าง ปฏิบัติตามขั้นตอนทำงานอย่างถูกต้อง ทำงานด้วยความระมัดระวังอยู่สม่ำเสมอ บทสรุป สรุปแล้ว ไซต์งานก่อสร้าง หรือ Construction Site นั้นคือสถานที่ดำเนินการก่อสร้าง และแรงงานจำนวนมากอยู่ภายใน ทำให้ต้องมีกฎระเบียบเรื่องความปลอดภัยสำหรับควบคุมไซต์งาน เพื่อให้การก่อสร้างเป็นไปได้อย่างปลอดภัย ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ